มาฟังนิทานบ้านนานกันครับ
เรื่อง เสือตัวสุดท้าย บ้านของอาชา เคยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสัตว์สารพันและพันธุ์พืชสารพัด เต็มไปด้วยชีวิตชีวา อาชาคือเสือสีส้ม อยู่ท่ามกลางสรรพสัตว์ต่างๆ ทั้งเสือด้วยกันเอง นกเงือก ลิง นกเขา ค้างคาว ผีเสื้อ และสัตว์ต่างๆอีกมากมาย ในยามเช้า อาชาเล่นซ่อนหากับเพื่อนที่ชื่อโคด้าและลูกๆของเธอ ยามบ่าย อาชางีบหลับสบายบนต้นไทร ป่าใหญ่สดชื่นรื่นรม ด้วยเสียงนกร้องเพลง และเสียงลูกเสือเล่นกัน แต่นั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่สิ่งต่างๆจะเริ่มเปลี่ยนแปลง วันที่แดดจ้าก็ร้อนจัดขึ้น วันที่ฝนตก ฝนก็ตกหนักขึ้น ฝนตก แล้วก็ตก จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดน้ำท่วมใหญ่ สำหรับอาชาและเสือตัวอื่นๆ ป่าใหญ่แห่งนี้กลายเป็นสวนน้ำให้ได้เล่นสนุก โอ้โห เสือชอบว่ายน้ำมากเลยนะเนี่ย แต่ฝูงหมูป่าสูญเสียแหล่งอาหารไปซะแล้ว พวกเขาจึงต้องอพยพออกจากป่านี้ อาชารู้สึกเศร้า เมื่อเห็นฝูงหมูป่าอพยพไป เพราะหมูป่าเป็นอาหารของโปรดของเธอ ตอนแรก อาชาก็ไม่ได้รู้สึกกังวลเท่าไรนัก จนกระทั่งมีสัตว์อื่นๆ อพยพตามหลังฝูงหมูป่าไปด้วย อาหารของอาชาแทบจะไม่เหลือแล้วล่ะ หลายวันผ่านไป จนกลายเป็นหลายเดือน บ้านของอาชาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เสือตัวอื่นทยอยหายไปเรื่อยๆ บางตัวอพยพไปหาแหล่งอาหารอื่นๆ บางตัวก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วเช้าวันหนึ่ง โคด้าก็พาลูกๆอพยพออกไปด้วย อาชามองหาทั้งข้างบน ทั้งข้างล่าง แต่เธอก็เจอแค่กลิ่นของมนุษย์เท่านั้น อาชารู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน ทุกสิ่งเงียบกริบ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เป็นคืนที่เลวร้ายมาก เมื่อมีเสียงอึกกระทึกดังขึ้น เริ่มจากเสียง แทะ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  แล้วก็ แคร่งแครก ครืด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 จากนั้นก็ โครม สัตว์ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มหลายตัวกำลังพ่นควันโขมง แล้วก็บดขยี้ป่า พวกมันใช้ฟันเหล็กสีเงินวาว กัดต้นไม้จนหักโค่นเต็มพื้น อาชาเฝ้าดูการทำลายบ้านของเธอ ตั้งแต่ค่ำจนถึงรุ่งสาง แล้วเธอก็วิ่งออกจากบริเวณนั้นไป เมื่ออาชาหันกลับไปมอง โลกนี้ดูกว้างใหญ่ขึ้นมาทันทีสำหรับเสือตัวหนึ่งซึ่งอยู่ตามลำพัง เพราะเหล่าต้นไม้นานาพันธุ์ที่อยู่ในป่า เหลือแต่เพียงตอไม้ แล้วอาชาจะไปอยู่ที่ไหนดีล่ะเนี่ย ขณะที่อาชาเดินด้อมด้อมมองมองๆ ผ่านลานโล่งกว้าง ซึ่งเคยเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ เธอสังเกตเห็นอะไรแวบๆที่มีสีส้ม อาจจะเป็นเสือก็ได้นะ ทีแมนมองอาชา เขาไม่ใช่เสือ แต่เป็นลิงอุรังอุตัง เขาอาศัยอยู่ในป่านี้เหมือนกันล่ะ เมื่อได้เจอทีแมน อาชารู้สึกคล้ายกับมีเพื่อนขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งสองมองหน้ากันในระยะใกล้ๆ อาชาเดินทางไปเรื่อยๆ ผ่านโลกที่ดูแปลกตา และเสียงที่ฟังแปลกหู น้ำที่เคยใสกลายเป็นสีดำและเหนียวหนืด แม้แต่อากาศก็เปลี่ยนไป อาชาและทีแมนคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆ ทีแมนก็อยากมีเพื่อนเช่นกัน การมีเพื่อนร่วมทางช่วยให้รู้สึกอุ่นใจและก็ปลอดภัย วันเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ อาชาและทีแมนเดินทางมาไกลแสนไกล พวกเขาพบที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีลำธารใสสะอาด มีผืนดินเขียวขจี เต็มไปด้วยต้นไม้มากมาย งอกงามกระจายไปสุดขอบฟ้า ดินแดนแห่งนี้พร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ พวกเขาก็เช่นกัน ในที่สุด อาชาก็ได้พบสิ่งที่เธอตามหา ความหวังและสถานที่แห่งใหม่ที่เรียกว่าบ้าน
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาลันด้วยครับ